โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาซื้อชุดระวังแตกนะครับ เป็นร้านค้าตลาดนัด FreeFire นะลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวเชียว มาไปเลยกันเลย <coughs> ผมเล็งไว้แล้วนะครับว่าจะซื้อชุดอะไร มาวิธีซื้อชุดให้ถูกก็คือ เราเลือกชุดที่อยากได้หนึ่งชุดนะครับผม แล้วก็เลือกอะไรก็ได้ที่มันถูกๆนะ คนดูนะสองชิ้นแค่นั้นก็จะได้ชุดที่ถูกแล้ว สมมุติว่าผมไม่ได้มีงบเยอะเนาะคนดูเนาะมาเดี๋ยวผมจะเลือกซื้อให้ดูเนี่ย <coughs> ผมก็เลือกแบบไอ้นี่เลยสองอันปุ๊บแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อบัตรสร้างห้องเนี่ยเออแล้วก็เอาไอ้นี่ใส่สุดท้ายปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเหลือสองร้อยสามสิบห้าเพชรเห็นไหมคนดูถูกมากเลย เอาเอาของที่แบบ เอาของถูกๆใส่กับของแพงนะ มันก็จะลดราคาได้เยอะนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับใครแค่ที่อยากได้แค่ชิ้นเดียวนะคนดูแต่ผมไม่ได้อยากได้พวกนี้นะผมจะได้ชุดระวังแตกแล้วก็กางเกงผู้ชายแล้วก็หัวผู้หญิงประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ประมาณสามร้อยกว่าเพชรนะคนดู หรือว่าวิธีซื้อให้ถูกอีกแบบหนึ่งก็คือ อาจจะเอาแบบ <coughs> ชุดนี้ขึ้นก่อนป้าชุดนี้ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้สาสองสามห้าหรือว่าเอานี้ขึ้นก่อนดีวะ เอานี้ปุ๊บ ปุ๊บ สองสามห้าเออเท่ากันว่ะคนดู ก็เท่ากันนะครับทุกคนนะ ยังไงก็ผมก็จะซื้อสามชุดนะ เป็นชุดผู้หญิงระวังแตกแล้วก็หัวผู้หญิงเพิงหลานนะครับ แล้วก็กางเกงนี้นะครับผม นักสู้แดนมังกรนะครับผมก็ทั้งหมดก็คือสามร้อยเจ็ดสิบสี่เอ้ยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเพชรนะแล้วก็กดซื้อกันได้เลยโอเค ซื้อแล้วก็จะเปลี่ยนนะครับปึ๊บอือหือการซื้อสำเร็จแล้วโอเค หน้านี้ก็จะซื้อไม่ได้นะครับ ถ้าเราซื้อสับชุดไปแล้วเราก็ต้องรีอีกรอบหนึ่งนะปึ๊บโอเค refresh แล้วมันก็จะมาหน้าใหม่นะครับ ก็จะเป็นไว้ชุดนี้ก็มีชุดนี้ก็มีชุดนี้ก็มีใครจะได้อะไรก็ซื้อเอาเลยนะครับ ส่วนผมส่วนตัวผมก็จะเอาแค่สามอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณสามร้อยกว่าเพชรนะ ถ้าซื้อชุดมาแล้วก็ มันจะอยู่ในไหนวะ <coughs> ถ้าซื้อชุดมาแล้วก็น่าจะอยู่ข้างในเลยนะคนดูโอเคเข้ามาเลยเข้ามาข้างในกล่องเลยอ๋อนี่ไงเขาจะเข้ามาในตรงนี้นะคนดูนะโอเค นี่ดูดิชุดระวังแตกโคตรสวยเลย มาขออนุญาตใส่ชุดผู้หญิงแล้วก็ค่อยเปิดนะ ชุดผู้หญิงโอเคน้องเคลลี่นะครับ <coughs> แล้วก็เปิดกล่องเปิดกล่องไหนอะไปไหนเล่าอันนี้ไงเดี๋ยวแล้ว เปิดเลยนะครับ สามารถแยกชิ้นส่วนเพื่อใส่ได้นะทุกคนบอกเลยครับว่าสวยมาก ผมขอใส่เป็นเซตเลยนะคนดูโอเค
Don't underestimate me.
ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนลายแต่งหน้าก่อนโอเค นี่นะครับผมนี่น่ารักไหมน่ารักมากเลย